ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ค่ำนี้นะครับ แลงนี้เว้าซื่อดอก Winya มาพามาชมตะวันตกดินภูผาม่านเนาะ เขาเรียกกันว่าพระอาทิตย์ตะเว็นตกกลางภูเขาว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ Winya พามาชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับ อยู่ เห็นปะ ตากับยายนี่เห็นปะ ร้านตากับยายเด้อครับ Winya นอนอยู่รีสอร์ทตากับยายนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ เอาเบิ่งบรรยากาศเนาะ เห็นปะ นี่ Winya มาพักอยู่ที่ตากับยาย ร้านตากับยายนะครับ รีสอร์ทตากับยาย อยู่ร้านอาหารคาเฟ่นะครับ อะไรอย่างอะ ภูผาม่านคาเฟ่นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศเห็นปะนะครับ นี่เลย เห็นปะ บรรยากาศนะ เห็นปะ สวยงามเห็นปะเนาะ เห็นปะ มื้อนี้ Winya ค้างนี่คืนหนึ่งนะครับเนาะ ค้างนี่คืนหนึ่งนะครับเนาะ นอนอยู่นี่คืนหนึ่งนะครับ ได้วิว ได้ฟีลเลยนะครับ บรรยากาศเลยนะครับเนาะ ก็เบิ่ง ไปเบิ่งรอบๆ บริเวณร้านเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าบรรยากาศนี่ครับ เราหันหน้าไปเห็นภูผาม่านตรงค้างคาวออกนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วช่วงยามแลงค่ำตะเว็นตก ข้างๆ ภูเขาเนาะครับ ตะเว็นตกข้างๆ ภูเขาเนาะ ครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศอยู่ใกล้ๆ นะครับ ใกล้ๆ ใกล้ๆ นะครับ แต่พี่น้องมาก็แวะมาเบิ่งนะครับเนาะ บริเวณนี้แหละนะครับเนาะ ครับ ก็มีดอกทานตะวันนะครับ เพิ่นปลูกไว้ประดับเนาะ ประดับรีสอร์ทเพิ่นนะครับเนาะ ไปงามๆ เป็นเฮ็ดสร้างสีสันนะครับ สร้างสีสันให้กับที่พักของเพิ่นนะครับเนาะ บรรยากาศเลยล่ะ ทีเดียวเลยนะครับเนาะ โอ้ แบบพี่น้องมาเที่ยวชมมาค้างคาวออกจากรูนะ ก็มาพักอยู่นี่แหละครับ ใกล้ๆ เพิ่นนะครับ รีสอร์ทตายายเนี่ยครับเนาะ บรรยากาศ เอ้า เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะครับเนาะ เบิ่งอีกทีหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศ โอ้ สุดยอดเลยครับ ภูเขาเห็นปะ กินทานอาหารที่นี่ หมูกระทะร้อนๆ แล้วก็ชมภูเขางามๆ นะครับนะ พา FC มาชมตะเว็นตกภูเขานะครับ ตะเว็นตกภูเขานะครับ เห็นปะครับ ตะเว็นตกภูเขา เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวซูมเบิ่งไกลๆ เนาะ อีหลีเด้ครับ ตกคักๆ เลยนะ ตกหม่องภูเขาเลยเด้ครับนะ เห็นปะ ตะเว็นตกหม่องหั้นเลยครับ เห็นบ่น่ะ นะครับ นั่นแหละครับ ตะเวนตกภูเขาเนาะ ถ้ำค้างคาวอยู่นี่ครับ หม่องนี้เลยออกมาเนาะ นี่นะครับ ถ้ำเพิ่นสิอยู่เทิงภูเขาลูกนี่แหละ เห็นบ่ บรรยากาศเลยเห็นบ่ครับ บรรยากาศอีหลีครับพี่น้อง ลมเย็นสวยๆ นะครับ แปลกใจอยู่ที่ว่า คือบ่ฮ้อนไหมครับ อยู่ตรงนี้เนาะ คือบ่ฮ้อนนะครับ คือบ่ฮ้อนนะครับ ก็มีทุ่งนา เห็นบ่ครับ ทุ่งนาเขาเจ้าอยู่นี่แหละ ใกล้ๆ เห็นบ่ มีทุ่งไฮ่ทุ่งนา แล้วก็วิวสวยๆ พู้น วิวสวยๆ เห็นบ่ครับ เดี๋ยว Winya ซูมเบิ่งอีกทีหนึ่ง วิวงามๆ สวยๆ ภูเขาไกลๆ อาจสิสั่นหน่อยๆ นะครับ พู้นแหละ พู้นนะ แนมไปในบรรยากาศมากนะครับเนาะ Winya เห็นแล้ว โอ้ สุดยอดบรรยากาศเลยนะครับเนาะ ชมนะครับ บรรยากาศเนาะ หาเบิ่งยากเด้ครับ พี่น้องมาเบิ่งเด้อเนาะ เฮาก็บ่ได้เห็นสภาพแบบนี้ เฮามาเห็นแบบนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับเนาะ เห็นบ่ Winya ซูมให้เบิ่งนะครับเด้อ พู้น เห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนา เห็นเขาเจ้าเขียวชุ่มเนาะ เห็นบ่ครับ บรรยากาศเห็นบ่ มืออาจจะสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่า Winya เอาโทรศัพท์ถ่ายเนาะ บ่ได้ขากล้องถ่าย เพราะว่าขากล้องแบตมันเบิดนะครับเนาะ เนี่ยบรรยากาศบ่เห็นบ่ เห็นบ่ พา FC มาชมตะวันตกภูเขาเนาะ ตะวันตกภูเขานะครับ ที่ภูผาม่านนะครับเนาะ ว้า เห็นบ่พี่น้อง สวยบ่ บรรยากาศบ่ นะครับเนาะ ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ เขาเจ้ามือหยังเนาะ สูบน้ำใส่นาให้นี่บ่ครับ เห็นบ่ มันเป็นธรรมชาตินะพี่น้อง เห็นแล้วเป็นธรรมชาติมากเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นไปเทิงหอชมวิวนะครับ เดี๋ยวถ่ายลงมาให้เบิ่งเนาะ เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่การตกแต่งนะครับ ตกแต่งหน้าร้านเพิ่น หรือว่าหม่องชมวิว หม่องขึ้นชมวิวนะครับเนาะ เขาเจ้าตกแต่งสวยงามเลยครับเนาะ ถ่ายให้เบิ่งว่าถ้า FC เพิ่นนำไปประดับประดานะครับ ลองเอาไอเดียตัวนี้ไปใส่ลองเบิ่งนะครับ ไปลองประดับประดานำสวนนำบ้านเฮาเนาะ ถ้ามันงาม เห็นบ่ครับ ความสวยงามประดับประดาก็สวยงามเนาะ ครับ ร่มนะครับ รู้สึกว่าผมอยู่ทางบนนี่มีร่มนะฮะ ร่มเย็นสบายเลยนะครับเนาะ ร่มเย็นสบายเลยนะครับ บรรยากาศตัวนี้ขึ้นมาถึงหอคอยนะครับเนาะ สวยงามเลยบรรยากาศนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ บรรยากาศเนาะ ขึ้นอยู่เทิงเกษตร มีนักท่องเที่ยว <laughs> ครับ มีนักท่องเที่ยวมานะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนาะ เดี๋ยวค่อยสิลงไปสัมภาษณ์เพิ่นนะครับเนาะ ครับผม บรรยากาศนะครับ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปครับนะครับ ก็มี FC เนาะ FC เพิ่นมาจากทางปราจีนบุรี เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาเจ้าเนาะว่าเพิ่นมาจั่งใดแน่เนาะ ครับ ไปคุยเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศเทิงๆ เนาะครับเนาะ พาชมพระอาทิตย์ตกภูเขานะครับ ยามเย็นนะครับเด้อ ครับ อันนี้ <laughs> ไอ้นี่ก็ FC เพิ่นมาจากทางไกลนะครับ มาเที่ยวนะครับเนาะ มาได้จักมื้อแล้วเนาะครับ เขาจะมามื้อนี้บ่ ครับ อยู่ร้อยเอ็ดหรืออยู่ไอ้นั่นกะ ปราจีนบุรี
อยู่ LA จ้า
อ๋อ เดี๋ยว <laughs> ครับ ครับ มันอยู่ LA นะครับเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ นะครับ อย่าลืมไปติดตามด้วยครับเด้อ Winya พาเที่ยวด้วยครับ เด้อ พี่กระเบิงครับผม ครับผม
กดไลค์ กดไลค์
ครับผม <laughs> ครับ ขอบคุณครับหลายๆ ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ครับผมนะครับ FC เพิ่นมาจาก LA นะครับ Winya พาเที่ยวครับ Winya พาเที่ยวครับผม ครับ นะครับเนาะ FC เพิ่นมาเที่ยว เที่ยวเพิ่นเดินมาทางไกลนะครับ เพิ่นก็มาเที่ยวนำกันนะครับ แต่ผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยวเบิ่งนะครับเด้อ ภูผาม่านนะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ ก็มี FC เพิ่นมาเที่ยว เพิ่นก็เอาเต็นท์มากางนี่ครับเนาะ แล้วก็มีรีสอร์ทพร้อมนะครับเนาะ ครับ เดินเบิ่งบริเวณนะครับเนาะ เบิ่งบริเวณเขาเจ้า บรรยากาศเห็นปะ ครับ เห็นบ่ เพิ่นตกแต่งนะครับ ตกแต่งนะครับ ตกแต่งหน้าร้านเพิ่นเนาะครับเนาะ บรรยากาศจังซี่นะครับเนาะ ตรงภูเขาจังซี่ครับ บรรยากาศนะครับเนาะ ก็ FC เพิ่นเดินทางมาจากร้อยเอ็ด เห็นบ่ครับ เพิ่นเดินทางมาจากร้อยเอ็ดก็มานะครับ มาฮอดมาเที่ยวเนาะ แต่ละความสวยงามหรือความประทับใจเขาเจ้าก็ต้องมาเบิ่งมาชมนะครับเนาะ ครับผม เนี่ย เป็นทางเข้ามานะครับ ทางติดถนนใหญ่เห็นปะ ถนนใหญ่รถแล่นอยู่เห็นปะ ก็เลี้ยวเข้ามานี่ใกล้ๆ นะครับ บ่ไกลเลยเนาะ เห็นปะครับเนาะ ทางเข้าภูผาม่านนะครับ ทางมาข่าวนี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศร้านของเพิ่นเนาะ ค้างคาวคาเฟ่เนาะ ร้านเพิ่นนะครับ นี่บรรยากาศบ่พี่น้อง เป็นตามานั่งบ่นะครับเนาะ จั่งใดคันมาภูผาม่าน คันมาค่ำก็มาลองมาติดต่อเพิ่นนะครับ เอาเต็นท์มากางก็ได้นะครับ เอาเต็นท์มากางนอนนี่ก็ได้ หรือสิพักบ้านพักก็ได้นะครับ มีบ้านพักพร้อมนะครับเนาะ บรรยากาศประดับประดาเห็นปะ แล้วก็มีอาหารตามสั่ง แล้วก็มี หมูกระทะนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ จังใดก็อย่าลืมนะพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมมาเที่ยวเบิ่งนะครับ คราวนี้ค่ำค้างคาวเขาเจ้าเปิดแล้ว เปิดให้ชมแล้วนะครับเนาะ เปิดให้ชมให้เบิ่งแล้วนะครับ พากันมาเบิ่งค้างคาวออกนะครับ ค้างคาวเป็นลานๆ โตนะครับ เป็นลานๆ โตเลยทีเดียวนะครับเนาะ งามนะครับ ธรรมชาติ มันหน้าลานเขาเจ้านี่มันอยู่เป็นภูเขานะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเนาะ เบิ่งบรรยากาศข้างๆ นี่ก็เป็นภูเขานะครับ แล้วก็ด้านทางทิศตะวันตกก็เป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็ด้านหลังรีสอร์ทเขาเจ้าก็เป็นนู่นละ เป็นภูเขางามๆ นะครับเนาะ บรรยากาศพี่น้องนะ เป็นบรรยากาศ บรรยากาศนะครับ ผม Winya พาเที่ยวก็พยายามเสาะหานะครับ กับ Winya ก็ไปพาเอฟซีไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ กลับมาค่ำอยู่นี่ก็เพราะว่าอยากเบิ่งค้างคาวนะครับ อยากเบิ่งค้างคาว เพราะว่า Winya เคยมาเบิ่งภูผาม่านถ้ำค้างคาวแล้ว ปรากฏว่าเขาเจ้าปิดเนาะ ก็เลยเบิ่งบ่ได้ ก็บัดนี้ก็ Winya ก็เลยสิมาเก็บภาพงามๆ แบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ให้เอฟซีเบิ่งนะครับ มาบรรยากาศมานะครับเนาะ ครับผม บรรยากาศเนาะ หน้าร้านเขาเจ้าเนาะ ก็มานั่งเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม นี่เห็นปะ บรรยากาศนะครับ เห็นปะ บริเวณรอบๆ นะครับเนาะ เอาสั้นแล้วนะครับเนาะ เอาสั้นๆ ได้ใจความนะ คันมาภูผาม่าน คันมาค่ำก็มานอนนี่ก็ได้นะครับ หรือแล้วแต่เอฟซีนะ แต่ว่าขอ Winya ขอแนะนำนะครับ ขอแนะนำมาร้านนี้นะครับเนาะ ใกล้ภูผาม่านแล้วก็บรรยากาศดีนะครับเนาะ เย็นสบายนะครับ ลมวีวีเลยนี่ ขนาด Winya เว้าอยู่นี่ก็ยังลมวิววิววิวนะครับเนาะ ได้ยินเสียงลมพัดเลย พาเอฟซีมาชมพระอาทิตย์ตกภูเขาที่ภูผาม่านครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเอฟซีหลายๆ นะครับ ขอบคุณขอบคุณเอฟซีทางร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นมาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับนะ ครับผม คลิปนี้ Winya ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับกับผม